สวัสดีครับ ทริปนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อแสวงหาความรู้และประสบการณ์ ตามวัยตามความเหมาะสมและตามอัตภาพครับ เหตุผลที่ใช้บริการบริษัททัวร์เพราะมีทุกอย่างครบจบที่นี่ครับ ใช้เวลาเดินทาง 6 ชั่วโมงครึ่ง
And have a pleasant day.
ข้อบังคับของพระราชบัญญัติการเดินอากาศ ซึ่งจะมีโทษ
และท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติ นาริตะ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และเวลาท้องถิ่นขณะนี้เป็นเวลา 7:57 นาทีค่ะ และเพื่อเป็นข้อมูลของท่านค่ะ เวลาที่ประเทศญี่ปุ่นจะเร็วกว่าที่ประเทศไทยอยู่ 2 ชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิภาคพื้นดินอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสค่ะ
ベルト着用サインが消えるまで、シートベルトをお締めのままお待ちください。また、飛行機をお降りになるまで。
ด้วยมหานครโตเกียวเป็นเมืองหลวงที่เจริญอยู่อันดับต้นๆของโลก ไม่แปลกเลยที่ผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาประเทศญี่ปุ่น เมื่อประเทศเขาเปิดให้มีฟรีวีซ่าวันแรก ลูกสาวผมบอกว่าพ่อน่าจะมีเครือญาติอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าชื่อปู่ชื่อว่าปู่เคน
เราจะต้องไปถ่ายรูปตรงนั้นเสมือนว่าเรามาถึงโอวาคุดานิแล้วนะครับเราก็
ชื่อจริงน่าจะเป็นเคนตะ เดินทางจากสนามบินนาริตะ ผ่านมหานครโตเกียวเพื่อที่จะไปฮาโกเนะคือเมืองตากอากาศของประเทศญี่ปุ่น เป้าหมายคือทะเลสาบอาชิ
ต้องดูบริษัทก่อนว่า
เรือโจรสลัดสร้างขึ้นโดยจำลองแบบมาจากเรือสำเภารบในยุคศตวรรษที่ 18 วันนี้อากาศไม่เป็นใจ ก็เลยไม่สามารถที่จะมองเห็นยอดเขาฟูจิได้ ทะเลสาบอาชิหรือชื่ออื่นๆ บางท่านก็เรียกว่าทะเลสาบฮาโกเนะ เป็นทะเลสาบที่มีภูมิทัศน์สวยงาม ทะเลสาบนี้คือปากปล่องภูเขาไฟที่ระเบิดเมื่อ 3,000 ปีนี่คือการนั่งเรือโจรสลัดนะครับ หุบเขาโอวาคุดานิ เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ฮาโกเนะเมื่อประมาณ 3,000 ปีที่แล้ว ซึ่งปัจจุบันยังเป็นอีกหนึ่งภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ
สุดยอดมากกับบรรยากาศนะครับ
จึงทำให้บริเวณนี้มีบ่อน้ำร้อน
ภูเขาไฟ
และไอจากกำมะถันยังคลุกรุ่นอยู่ ไข่ที่มีเปลือกสีดำนั้นเกิดจากการต้มจากบ่อน้ำร้อนที่เต็มไปด้วยกำมะถัน เขาบอกว่าทานไข่หนึ่งฟองจะอายุยืนไปอีก7 ปี ถ้าจะให้อร่อยต้องจิ้มเกลือ ตอนนี้เรากินไข่ดำกับไอศครีมดำ จากกำมะถันนะครับ ที่ภูเขา อะไรนะภูเขาไฟ ทุ่งหญ้าที่มีสีสดใส เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลทั้งสีเขียวสีทอง นี่คือทุ่งหญ้าซูซูกิ ซึ่งเป็นไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของ ฮาโกเนะ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราพักกันที่ริมทะเลสาบนะครับ
ก๊อกมันมีก๊อกล่างด้วยใช่ไหมครับ
อาหารเย็นของวันนี้คือบุฟเฟ่ขาปู
เอากะละมังมา เปิดน้ำเย็น
ส่วนไฮไลท์สุดๆที่ใครมาที่นี่ไม่ควรพลาดก็คือการแช่ออนเซ็นครับ
เย็นแบบไอ้น้ำเกาะแกะ เกาะอยู่ที่ก๊อกอะ แล้วก็ ผิวจะเนียบเนียน เรียบเรียบสบายสบาย นะครับ เมื่อครบ10 นาทีแล้ว มันไม่มีนาฬิกาบอกนะครับ เรานั่งดูพระจันทร์เอาแล้วกัน ว่ามันเลยมันนิดนึงละเสี้ยวหนึ่งละโอเค น่าจะ10 นาทีละ ค่อยไปอาบน้ำ ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะโหดๆดิบๆนะเขาอาบน้ำอุ่นกันก่อน ก๊อกมันมีก๊อกล่างด้วยใช่ไหมครับ เอากะละมังมาอันหนึ่ง เปิดน้ำเย็น เย็นแบบไอ้น้ำเกาะแกะ เกาะอยู่ที่ก๊อกอะ แล้วก็